วันที่คุณกำลังเลือกวัสดุตกแต่งบ้านตกแต่ง built-in มันจะทำให้คุณป่วย ป่วยไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าคุณไม่รู้นะครับ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะในวัสดุตกแต่งเนี่ยมันเป็นของที่อาจจะไม่ได้ควบคุมเหมือนพวกของกินนะมันจะมีพวกอย.ใช่ไหมแต่วัสดุที่เอามาใช้ในการตกแต่งบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา สามารถที่จะเข้าใจนะครับแล้วก็เลือกได้อย่างถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้คุณสุขภาพแข็งแรงด้วยนะอ่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า บ้านเนี่ยมันเป็นสภาพแวดล้อมนะที่คุณไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้น ชีวิตคุณจะดีได้สุขภาพดีได้แย่ได้เนี่ยสภาพแวดล้อมเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้ สุขภาพคุณไปทางไหนแบบเป็นไปตามสภาพแวดล้อมเลยถ้าเกิดอยู่คุณอยู่ในภาพแวดล้อมที่มีสารเคมีเยอะๆมีสารระเหยเยอะๆสุขภาพคุณแย่แน่นอนแย่แน่นอน สภาพแวดล้อมคุณมีฝุ่นเยอะนะโอ้คุณเป็นโรคภูมิแพ้โรคปอดแน่นอนนะฮะอากาศคุณแย่เห็นไหมฮะสภาพแวดล้อมคุณแบบ วัสดุคุณไม่ได้เลือกอย่างถูกต้อง แบบไม่โอเค ย่อยสลายเปื่อยอาจจะปล่อยสาร เอ่อ วี โอ ซี ออกมานะฮะหรือแม้กระทั่งเสื่อมสภาพแตกหักคม ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การเลือกวัสดุเพราะนั้นวันนี้ครับก่อนที่คุณจะเลือกวัสดุใดๆก็แล้วแต่ นะผมเคยทำคลิปนะแล้วก็มี checklist ไว้ให้นะครับนะก็ลองไปเปิดดูนะแต่อย่างน้อยที่สุดนะอย่างน้อยที่สุดนะฮะขอให้คุณเข้าใจว่าวัสดุนั้นเนี่ยมันคืออะไรที่มาเป็นยังไงแหล่งที่มาวัตถุดิบนะฮะแล้วอายุการใช้งานมันนานแค่ไหนก่อนที่จะตัดสินใจเลือกก็แล้วกันครับ